เฒ่า เอ็นเจ้าคือแข็งขึ้นแข็งขึ้นวะ
เออ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซาแข็งนี่
เออ นั่นแหละครับ ถืกบ่
ถืก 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 ถืก
โอ้ย นั่นคือ เออ นั่นแหละ แข็งบ่ แข็งบ่
เฒ่า
โอ้ หาละ หาละเฒ่า
หม่องนี้บ่
เออ
โอ้ย
เออ เออ ยัง
คนหยังมาเอ็นคือมาแข็งแท้ โอ้ย เอ็นใหญ่แท้
จักมันจั่งใดบุ มันจังจั่งใดบุ เอาใส่จังเลย ใส่จังเลย
ป๊าด ผู้น่ะเอ็นเจ้าแหม
เออ โอ้ อุ้ย เออ
เอ็นคือแข็งแท้
โอ้ ย่างแล้ว ย่างเป็นกิโลเด้อเฒ่า โอ้
โถ่เฒ่า เอ็นเจ้าแหม
โอ้
คนหยังคือสิเอ็นใหญ่ปานนี้
เออ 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 นั่นละ นั่นละ นั่นละ
โอ้ย
เออ นั่นละ มันสิดังก๊อบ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 ดอก โอ้
โอ้ย
โอ้ย นั่นละ นั่นละ เออ เออ เออ
เอ็นแหม
เออ เออ โอ้ย มันบ่เคยแข็งปานนี้เด้ โอ้ย จัง เออ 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 นั่นละ นั่นละ นั่นละเออ
เฒ่า เฒ่า
มีหยัง
ข่อยปวดขี้
ฮะ
ข่อยปวดขี้
โอ้ย อย่าตดเดี๋ยวนี้เด้อ
ข่อยปวดขี้ ข่อยไปขี้ก่อนเด้อ
เอ้า เดี๋ยวไปขี้จั่งใดนี่ นี่ เอ็นข่อยยังแข็งอยู่นี่
เอ็นแข็งอีหยังก็คนมันปวดขี้แหม ข่อยสิไปขี้
โอ้ย เท่านี้เนาะ โอ้ย เนาะ เอา เอา
เอิ้นอีหมอมา หมอ
อีหยัง
แล้วมาเนี่ย
อีหยังล่ะ
มาจับเอ็นให้อ้ายมันแทนกูแน่
โอ้ย
มาปวดขี้หยังยามนี่
ป้าเอ้ย ฮะ เอ็นไอ้เขยคือแข็งแท้
เอ้ย ไม้คนน้อยๆ มันคือหนักแท้ แบบอีอยู่เฮียน จำโอ่งแดงคือบ่หนักปานนี้ เออ เออ แม่เอ้ย แม่งผิด แม่งเอ็นขึ้นเลยวะ เนี่ย เอ็นแข็ง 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 โอ้ย โอ้ มาคักกันเนาะมาคักกันเนาะอีเมียเทวดา เฮ้ย
เอา
มือนึงเฮ็ดหยังเบิ่งแต่เฟซลงแต่เฟซ
เอามึงเป็นหยังมึงอารมณ์บ่ดีมาจากไสนี่
แค้นขี้กับไปแบกไม้ค่อยกันนะ
เอา
โอ้ย
โอ้ย นายมึงยากเนาะมึงเป็นหยังมึงอารมณ์เสียอิหยังมา
ก็บ่เบิ่งเวียกบ่เบิ่งหยังบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเอ็นไข่ขึ้นเข้าใจบ่เอ็นไข่มันแข็งก่อนนะ
โอ้ย
เรื่อง
หืม
อิหยัง
ป้าสั่น
มาเดี๋ยวมีหยัง
โอ้ป้าขอจิบ
ข่อยไปแบกไม้มาเมื่อกี้น่ะเอ็นข่อยลั่นปั๊บเลยแข็งเลยอะ
โอ้ ย ให้กูคิดผู้เดียวตัวนี้
โอ้ยโรคจิตเนาะ ยังบ่เว้นแสกๆบ่เว้น
ว้าย
ฟ้าผ่าแรงแม่
โอ้ยมันพาโลดบ่ยาก
เฒ่า ไปเอาเส้นออกค่อยนะ
<laughs>
คือว่าเป็นหมอนวดเก่า
อืม คันหามันแข็งให้ข่อย
โอ๊ยโอ๊ยค่อยๆมันแข็งมันแข็ง เออเฒ่า เออเออเออมึงเอาชึกชึกชึก ชึกชึกชึก แข็งบ่เฒ่าแข็งบ่
อืมยังบ่ปานใดบ่ปานใด
เอ้ ย พา กูขวดมีแฮงเลยเฒ่า
เอ็นเจ้าก็แข็งอีหลีเนาะเฒ่าเนาะเอ็นเจ้าคือแข็งขึ้นแข็งขึ้นว่ะ
เออ เออ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซาแข็งนี่ปาด
บ่กูไม่กูมาสายตามกูจ้องแก
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ย
ปล่อย
หมดอารมณ์แล้ว อ่อนแล้วนี่
เออ
ห่ามึงเอ้ยกูละว่าเป็นบักเขือเผาที่แรกมึงก็แข็งอยู่ดอก
เออ เออ
บักคุกกี้
เอา
โอ้
อุ้ย
ป้าดโหยามมื้อเว้นกะบ่เลือกเลยเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็ได้
เนี่ยงอีนี่ไงมึงเข้าใจยังผิดบ่
เอา
กูไปเรียกมาขาเอ็นกูมันคืนขาเอ็นกูเลยแข็ง
โอ้ คือเจ็บเอวคักแท้ว่าตกมาปีนี้เฮ็ดอีหยังนิดๆน้อยๆก็เจ็บจักเป็นอีหยังหาขัวมึงเอ้ย
เป็นหยังพ่อใหญ่
เจ็บหลังปวดเอวนี่แล้ว
เจ็บหลังปวดเอวกินยาแคปซูลสมุนไพรวีแม็กเด้อ
ฮะเจ็บหลังปวดแอวอย่าลืมกินยาแคปซูลสมุนไพรวีแม็กเด้อพี่น้อง